สวัสดีค่ะ มีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกค่ะ จากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมมีการประชุมคณะกรรมการสมาคมประจำเดือน เพื่อรับรองสมาชิกเพิ่มสมาชิกที่เสียชีวิต สมาชิกที่ลาออก จำนวนเงินสงเคราะห์และยอดเงินที่สมาคมจะทำการหัก จากสมาชิกนะคะ ข้อมูลณวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสาม ตอนนี้มีสมาชิก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน เพิ่มขึ้น สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะคะ มีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสิบหก คน จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิก สองร้อยแปด บาท จำนวนเงินสงเคราะห์ต่อราย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท โดยประมาณนะคะ สมาชิกที่เสียชีวิตตั้งแต่มกราคม ตุลาคม หกสาม นะคะ รวม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สมาชิกลาออก แปดสิบเอ็ด รายนะคะ การโอนเงินนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีทายาทตามที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัคร ทั้งนี้จ่ายครั้งที่หนึ่งตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้ โดยหักเงินสมาชิกวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโอนเข้าบัญชีทายาท ที่เอกสารครบนะคะ ภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หมายเหตุนะคะ สมาชิกที่ถูกหักเงินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยแปดสิบห้า บาท
เท่ากับสมาชิก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ รายนะคะ ดังนั้น
จะมีเงินเหลือ หก บาท ดังนั้นท่านที่ถูกหักเงินในเดือนพฤศจิกายน จำนวน สองร้อยสอง บาทนะคะ ก็ฝากให้พี่น้องอสมทุกท่านนะคะนำสมุดไปปรับดูว่าเขาหักถูกต้องตรงไหม ที่ทำมาก็คิดว่าโปร่งใสดีนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวทุกๆเดือนจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการหักเงินและจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นและเสียชีวิต มีข่าวเกี่ยวกับสมาคมมาให้ติดตามตลอดทุกๆเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ